เรื่องภิกษุหนุ่ม พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนาว่าหีนังธัมมังเป็นต้น ได้ยินว่าพระเถระรูปใดรูปหนึ่ง พร้อมทั้งภิกษุหนุ่มได้ไปสู่เรือนของนางวิสาขาแต่เช้าตรู่ ข้าวต้นข้าวต้มประจำย่อมเป็นอันมาก ตกแต่งไว้เป็นนิจเพื่อภิกษุประมาณห้าร้อยรูปในเรือนของนางวิสาขามหาอุบาสิกา พระเถระนั้นฉันข้าวต้มแล้ว ให้ภิกษุหนุ่มนั่งอยู่บนเรือนของนางวิสาขานั้น ส่วนตนได้ไปเรือนหลังอื่น ก็โดยสมัยนั้นแล ธิดาของบุตรของนางวิสาขาตั้งอยู่ในฐานะความเป็นย่า ทำการขวนขวายแก่ภิกษุทั้งหลาย นางกรองน้ำเพื่อภิกษุหนุ่ม เห็นเงาหน้าของตนในตุ่ม จึงหัวเราะ แม้ภิกษุหนุ่มมองดูนางแล้วก็หัวเราะ นางเห็นภิกษุหนุ่มนั้นหัวเราะอยู่จึงกล่าวว่าคนหัวขาดย่อมหัวเราะ ลำดับนั้นภิกษุหนุ่มด่านางว่าเธอก็หัวขาด ถึงมารดาบิดาของเธอก็หัวขาด นางร้องไห้ไปสู่สำนักของย่าในโรงครัวใหญ่ เมื่อนางวิสาขากล่าวว่านี้อะไรแม่ จึงบอกเนื้อความนั้น นางวิสาขานั้นมาสู่สำนักของภิกษุหนุ่มนั้นแล้วพูดว่า ท่านเจ้าขาอย่าโกรธเลย คำนั้นเป็นคำไม่หนักหนาสำหรับพระผู้มีพระพระผู้เป็นเจ้า ผู้มีผมและเล็บอันตัดแล้ว ผู้มีผ้านุ่งและผ้าห่มอันตัดแล้ว ผู้ถือกระเบื้องตัด ณท่ามกลางเที่ยวไปอยู่เพื่อภิกษา ภิกษุหนุ่มพูดว่าเอออุบาสิกา ท่านย่อมทราบความที่อาตมาเป็นผู้อันผมและเล็บอันตัดแล้ว การที่หลานของท่านนี้ด่าอาตมาว่าผู้มีหัวขาดดังนี้จักควรหรือ นางวิสาขาไม่ได้อาจเพื่อที่จะให้ภิกษุนั้นยินยอมเลย ทั้งไม่ได้อาจที่จะให้ทาริกานั้นยินยอมขณะนั้น พระเถระมาแล้วถามว่านี้อะไรกันอุบาสิกา จึงฟังความนั้นแล้วเมื่อจะกล่าวสอนภิกษุหนุ่มจึงพูดว่า ผู้มีอายุเธอจงหลีกไปหญิงนี้ไม่ได้ด่าต่อเธอ ผู้มีเล็บและผ้าอันตัดแล้ว ผู้ถือกระเบื้อง ตัดในท่ามกลางทางเที่ยวไปอยู่เพื่อภิกษา เธอจงเป็นผู้นิ่งเสีย ภิกษุนั้นตอบว่าอย่างนั้นขอรับ ท่านไม่คุกคามอุปถากอุปถายิกาของตน จะคุกคามกับผมทำไม การที่นางด่ากับผมว่าผู้มีหัวขาด จักควรหรือ ขณะนั้นพระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่านี้อะไรกัน นางวิสาขากราบทูลความประพฤตินั้นตั้งแต่ต้น พระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติผลของภิกษุหนุ่มนั้นแล้ว จึงทรงดำริว่า เราคล้ายคล้อยตามภิกษุหนุ่มนี้จะควร ดังนี้แล้วจึงตรัสกับนางวิสาขาว่า ดูก่อนนางวิสาขา ก็ทาริกาของท่าน ด่าสาวกทั้งหลายของเราให้เป็นผู้มีศีรษะขาด ด้วยเหตุสักว่ามีผมอันตัดแล้วเป็นต้นดังนี้แลควรหรือ ภิกษุหนุ่มนั้นลุกขึ้นประคองอัญชลีในทันใดนั่นเองกราบทูลว่า พระเจ้าข้าพระองค์ย่อมทราบความปัญหานั้นด้วยดี อุปัชฌาย์ของข้าพระองค์และมหาอุบาสิกา ย่อมไม่ทราบด้วยดี พระศาสดาทรงทราบความที่พระองค์เป็นผู้อนุเคราะห์แก่ภิกษุหนุ่มนั้นแล้วตรัสว่า ชื่อว่าความเป็นคนหัวเราะปรารภ คนที่มีคุณธรรมอันเลว อันหนึ่งการเสพธรรมชื่อว่าเลว อันหนึ่งการซ่องเสพ ชื่อชื่อว่าธรรมเลว เพราะการอยู่ร่วมกับความประมาทย่อมไม่ควรดังนี้แล้ว จึงตรัสพระคาถาว่า บุคคลไม่พึงเสพธรรมอันเลว ไม่พึงอยู่ร่วมกับความประมาท ไม่พึงเสพความเห็นผิด ไม่พึงเป็นคนลุกโลก ดังนี้แล้ว ในเวลาจบพระธรรมเทศนาภิกษุนั้นตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่มหาชนทั้งหลายผู้ประชุมกันดังนี้ เรื่องภิกษุหนุ่มจบ